กระโดดสูงๆเลยนะ
หลายครั้งที่วิทยาศาสตร์แอบซ่อนอยู่ในทุกวัน เป็นรอยยิ้ม เป็นการเรียนรู้ แหม่เรียนรู้จริงๆนะ
ขอวิธีทำจับฉ่าย
นี่คือวิธีทำจับฉ่าย เป็นการใช้ชีวิตในทุกเวลา เป็นทุกสิ่งที่อยู่รอบตัว เป็นแรงบันดาลใจ ทุกองศาของชีวิต ทุกลมหายใจ วิทยาศาสตร์อยู่ใกล้กว่าที่คิด มาค้นพบวิทยาศาสตร์ของโลกทั้งใบ และเจอกับทุกความเป็นไปได้ที่งาน อว.FAIR งานที่รวมนวัตกรรมแห่งอนาคต และเทคโนโลยีสำหรับชีวิตประจำวัน พบกันตั้งแต่วันที่ 22-28 กรกฎาคม ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ร่วมสร้างปัญญาเพื่อทุกโอกาสขับเคลื่อนอนาคต